อร์ดเข้าไปดิมือมีอ่ะปุ๊บไปดิปุ๊บ
กูจะถีบหน้ามึงกูถีบต้นไม้คีย์บอร์ด
ถีบหน้ากูเหรอ
ถีบหน้า
ถีบหน้ากูเหรอถามจริง
เออไอ้งอก
โคตรโหดเลยขอเฟซหน่อยได้ป่ะอยากโดนถีบหน้า
เอามาดิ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 มึงก็พิมพ์มาดิ
ไม่ขอเฟซหน่อยขอเฟซหน่อยเดี๋ยวจะ add ไป
ขอพ่อมาดิมึงก็พิมพ์มาพิมพ์มา
ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์
ไม่พิมพ์กูก็ไม่พิมพ์แล้วเป็นคุย
กล่องแล้วตกใจแล้วเดี๋ยววิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
หน้ายังแก่เยี่ยเหมือนกูกลัวมึงอะ
ยังแค่
Spike down mid.
แม่มึงตายอย่างงี้ปาก
You are powerless.
Found one.
One enemy remaining. Spike down B.
ไอ้โง่ใต้ตีน
เฮ้ยไอ้ที่นี่
ไอ้เด็กโง่
เอาเออเหรอเออเหรอเป็นไรหรอเป็นไรหนอเป็นไรหนอ
เด็กดูข้างบนให้ทีครับที
ร้อนหรอ
อย่าทิ้งแบบเมื่อกี้นะไม่เอานะ
ร้อนหรอ
อย่าทิ้งแบบเมื่อกี้นะครับดูข้างบนให้หน่อย
เก่งมากมาดูเองมามาดูเองมาควายมา
ใช่ข้างบนประตูเนี่ยใช่ครับใช่ใช่ถูกต้อง ปล่อยไอ้สกายเหิมเล่นไปเฮียนี่เขาไม่รู้เรื่องเฮียโง่
Get out of my way.
มี
Spike down mid.
Enemy spotted mid. Enemy spotted mid.
Careful now.
One enemy remaining.
วายไอ้เหี้ยไก่ตายอีกแล้ว ตายทุกรอบ
Last round before the switch.
ไอ้ยีนี่เออ
มึงเป็นไก่หรือมึงเป็นควายกันแน่เนี่ยสรุป
กูเป็นพ่อมึงอะกูเป็นพ่อมึงอะ
อันนี้กินข้าวเปลือกหรือกินหญ้าฮะอะไรเริ่มรอฮัลโหล กินข้าวเปลือกหรือว่ากินหญ้าครับลูก
เสียง เสียงแม่งยังแก่อยู่
ไม่เอาไม่เบะไม่เบะไม่ถูกโต๊ะสิลูกไม่ถูกโต๊ะ
อย่าแก่ดิไอ้เหี้ยกูรำคาญเสียงคนแก่ๆว่ะ
เก็บอารมณ์เก็บอารมณ์ไม่ร้อนไม่ร้อน อยู่ใต้
มึงหรือเปล่าที่ร้อนเอาสภาพไอ้เหี้ยด่าคนอื่น
ไม่ร้องไม่ร้อง
สภาพตัวมึงด้วยไอ้เหี้ย
บีบีบี
I've got your trail.
บีเข้าแล้ว เดี๋ยวแก้สกายเก็บ สองว่าจังหวะนี้
Spike down B.
แตกกูว่าแล้ว โง่สัตว์
One enemy remaining.
Right. <laughs> I stop that. Careful now.
โคตรโง่
ไอ้ก็แม่งลุยดอก
Switching sides.
Damn right we're crushing it.
สกายโคตรโง่ เกิดใหม่ไม่เคยเห็นใครเล่นสกายโง่เท่ามึงมาก่อนเลยเข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งเสียงยังแก่
มีนกไม่ใช้เสือกใช้ไก่ไอ้เหี้ย
กูใช้แม่มึงใครบอกกูมีแล้วกูมีพ่อกับแม่มึงเนี่ย พ่อมึงตัวนึงแล้วก็แม่มึงตัวนึงอ่ะเออ มึงเอออะไรอ่ะให้ควายเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกูใช้แม่มึงโอเคป่ะโอเคป่ะกูถามดิอ่ะโอเคนะเออ ดี
เฮ้ยไก่ไก่สู้ๆนะไก่เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเอามาเอาข้าวเปลือกให้พี่นะลูก เดี๋ยวมาข้าวเปลือกนะครับ
Reloading. Enemy spotted A.
Careful now.
โง่ไอ้ควาย
Enemy spotted A.
ก็อยู่ข้างบนน่ะก็อยู่ข้างบนน่ะเข้าใจปะ ก็ช่วยยิงเพิ่มหน่อยดิ
They're super dead.
ช่วยยิงเพิ่มหน่อยดิ อะไรอะไรปล่อยนกอะไรปล่อยนกอะไรว่าอะไรอ่ะเอาออกไปให้เขายิงดูดิ ตกใจตกใจ
Reloading.
ไม่ไหวไม่ไหวหิวหิวหิว
One enemy remaining.
อยากจะโชว์เทพอยากจะโชว์เทพมากๆอยากจะยิงมากๆจังหวะนี้ยังไงตาย
โอ้ย ไอ้ยี่นี่เอิม
ไอ้ควาย
เอออะไร
วะเหยียบย่ำมึงจมดินอ่ะไอ้สัตว์
เนี่ย ไอ้ยี่นี่เด็กขี้แค้นลุยดอกเด็กขี้แค้น
Reloading.
มึงโง่จังวะมึงทำไมมึงโง่ขนาดนี้วะเนี่ยมึงมีมือปะเนี่ยมึ
สภาพ อะไรหนอ อะไรหนอ
งไปห้องครัวไปหาไม่
อะไรหนอ อะไรหนอ เอาเงียบ
ไปตัดแขน
เงียบเอาเงียบเอาสภาพ
ไปตัดแขนทิ้งลูกไอ้ไก่ ใต้ตีน
<laughs>
โลเฮด เฮ้ยฟินิกกลับมากลับมา ฟินิกกลับมา กลับมาฟินิก
Reloading. I got the spike.
มึงเชื่อมันก็ควายอ่ะ
Plant the spike. Plant the spike. Plant the spike.
แฟนแม่มึงกูอยู่บีเองโง่
เฮ้ยดูดิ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 ดูควายเอาบอลไปตก บีไว้เฮ้ย
One enemy remaining.
เอ้ยเอ้ยนั่นไงป่าแล้วควาย เอาบอลไปตกบีเว้ย
Spike down B.
กูเก็บสามไอ้ควายลุยดอกเป็นที่อะไร
เล่นไม่ดูดีมเลยควายโง่ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
แล้วเป็นเฮือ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 อะไรเป็นเฮืออะไรเป็นเฮืออะไรควายเออเงียบไม่ออกมึงเงียบเอาดิเงียบไม่ออก
ไอ้โง่
Last player standing.
โง่ไอ้ควายเก็บหาพ่องสนายควายเฮือ
อะไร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 อยู่ใต้ตีนนะครับอยู่ใต้ตีนนะครับ
เออ ร้อนแล้วหล่อร้อน แล้วหล่อ
I hate to say it, but
ปั่นแค่นี้ร้อนแล้วหนอ ม
probably best to play as a team.
ไอ้หนูไอ้หนูเอาบอลไปตกโง่โง่เดือดร้อนทีมไอ้สัตว์
I'll plan.
อะไรหนออะไรหนออะไรหนอง
โคตรโง่เลย โง่จริงๆโง่เหลือเกิน
ปักงงปักงง ปั่นคนแก่ไมเกรนขึ้นเพราะมึงอะไอ้เหี้ยเบาหวานไม่ควายไปตรวจเบาหวานบ้างมึงอะไอ้แก่ สภาพไอ้เหี้ย
มึงเป็นไก่ มึงเป็นไก่ที่ผสมมันแหละ ตัวเป็นไก่สมองเป็นควายเนี่ยนะ
อะไร อะไรหนอ
ไก่ลูกผสม
Time to hunt.
Toxin screen down.
เฮ้ย ยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้
One enemy remaining.
แม่มึงแม่มึง
โหตายเลยยิงอะไร ต่อให้นะเนี่ยแล้วก็ต่อให้
โอ้ที่หนึ่งไอ้เหี้ยเออตาตีนกู
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
นี่คือต่อไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งลักกินดอกไว้สัตว์ไก่ขึ้นที่หนึ่งเว้ย
สภาพไอ้มึง
เอาเขาเปลือกเอาเขาเปลือกให้หน่อยเดี๋ยวเขาเปลือกให้
ชีวิตมึงมีอะไรดีกูถามดิให้โง่ ไอ้เหี้ย
ตลกไหวเหี้ย
อายุยัง โง่ไอ้เหี้ยสภาพ
เตรียมตัวอยู่ใต้เตียง
ที่แม่มึงอะแม่กับพ่อมึงอะอีกตัวนึงอะ ตัวไง7 ตัวไงมึงยิง7 ตัวคนเดียว7 ตัวไง
Going up.
เฮ้ยไอ้ไก่ทำไรอ่ะ
ปล่อยแม่มึงไง
Spike down mid.
นั่งมึงนั่งรอพ่อของลูกอีดอก
รอมึงตายไง ดูเขาแฟดดิดูเขาแฟดดิ
One enemy remaining.
ดูเขาแฟดดิดูเขาแฟดดิดูเขาแฟดดิ
อะไรอะไรอะไรดูเข้าไปเลยมึง
ดูเขาแฟดดิแฟดโง่โง่ สู้ๆนะลูกสู้ๆนะลูก เป็นกำลังใจให้
Last player standing.
สู้ๆนะลูกสู้ๆนะลูก
Found one.
จังหวะนี้เทพอะ ยังไงจะปล่อยไก่หรือจะปล่อยควายจังหวะนี้เลยซ้ายหรือขวาเอาใจช่วยไก่หน่อยพวกเรา แค่ไก่มายืนตรงนี้ว่ะ ข้างหลังว่ะเอาไงดีเจ๊ ไก่ยังเอาเลยว่ะตา
นู่นพ่อนี่กูปล่อยพ่อมึงให้ไง
Match point.
I could fight forever,
Need a drop.
but we should.
สุดท้ายเย็ดสภาพ
กระจอกชิบหาย
โอ้มึงด่ามึงดูตัวมึงหน่อยมึงไม่อายปากมึงเหรอฮะมึงไม่อายทั้งทีมเหรอฮะ เขาจะดูมึงโง่เหี้ยปากไปไอ้ไก่ ดูอีดอก เจ๋งจริงมึงไอ้แก่ ทำตัวหลักการยัดแม่หน้าหี
Welcome to my world.
Come on, let's go!
โอ้ชิบหายแล้วไง โย่เหยควายรอเฮียอะไรอะ อยู่ไปเถอะตายฟรีอะ
Target down. Careful now.
One enemy remaining. Spike down B.
Enemy spotted mid. Outrun me?
Attackers win.
Come hold me again when you're dying.
ไอ้หน้าหีไอ้เหี้ยแก่ไอ้โง่
ไอ้ไก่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 